ครับผม ปะกั๋นแล้วกับครัวไก่ชาววังนะครับ นี่ครับ ตี้หันอยู่นี่ก็คือปีกไก่นะครับ ปีกกลางนะฮะ นี่เป๋นส่วนของปีกกลาง 1 กิโลนะครับ วันนี้เฮาจะมาทำปีกไก่ทอดบะแขว่นนะครับ ทอดบะแขว่น นี่สูตรเมืองน่านเนี่ย เดี๋ยว แต่เฮาจะมี ผมจะพลิกแพลงหน้อยนะครับ ผมจะบ่หมักด้วยกระเทียมนะฮะ เพราะว่าพอเอาไปทอดแล้วมันจะ ถ้ากระเทียมไหม้มันจะขมนะครับ ครับ มา อันนี้ไก่นี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับ มาติดตามกันต่อเลยครับ ฮากผักชีนะครับ สัก 2 จ๊อนโต๊ะนะครับ บะแขว่นนะครับ บะแขว่นก็ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ โอเคครับ แค่พอแหลกนะครับ ครับ ใส่ไปเลยนะครับ ผงปรุงรส รสไก่นะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ แป้งทอดกรอบ 4 ช้อนนะครับ น้ำป๋าครับ น้ำป๋าอย่างดีเลยนะครับ 2 ช้อนนะครับ นี่ สองครับ คลุกเคล้าเข้ากันเลยนะครับ โอเคแล้วครับ ถุงพลาสติกคลุมไว้นะครับ เดี๋ยวแช่ตู้เย็นหมักไว้ 1 คืนนะครับ สูตรนี้ต้องหมักไว้ 1 คืนถึงจะอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นเลยนะครับ หมักไว้ 1 คืนครับ นี่นะฮะ ตี้หมักไว้ตะคืนนะฮะ 1 คืน นี่ มาแกะดู นี่ครับ หมักไว้ 1 คืนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทอดนะครับ ก่อนจะทอด มาเยียะหยังก่อน เดี๋ยวมาติดตามกันเลยครับ ครับ นี่นะฮะ กระเทียมจีนครับ เดี๋ยวมาซอยละเอียดนะครับ นี่นะครับ ซอยเป็นแผ่นๆ แบบนี้นะครับ ครับ ครับผม น้ำมันฮ้อนแล้วนะครับ กระเทียมตี้ซอยตะกี้นะฮะ ลงไปเลย อย่าใช้ไฟแฮงนะครับ เดี๋ยวจะไหม้นะครับ ทอดให้เหลืองนะครับ แค่พอเหลืองแล้วออกเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ครับ ไหม้แล้วจะขม นี่ ออกเลย โอเคครับ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ครับ ใช้น้ำมันเดิมเลยนะครับ ทอดเลย นี่ไฟกลางๆ นะครับ ครับ อันนี้ก็รอให้เขาเซ็ตตั๋วสักพักแล้วค่อยกลับนะครับ เพราะอั้นเดี๋ยวมันจะติด หนังจะติดกระทะ อันนี้โอเคแล้วฮะ บ่ติดนะฮะ นี่นะครับ ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็น่าจะสุกแล้วนะครับ อันนี้ก็สุกแล้ว สีเหลืองทองเลยนะครับเนี่ยฮะ เพราะว่ามันลอยขึ้นแล้วนะครับ ลอยขึ้นก็สุกแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะเร่งไฟนะครับ เร่งไฟให้แฮงเลย เพื่อที่จะรีดเอาน้ำมันออกนะครับ นี่ครับ เร่งแล้ว เร่งไฟให้แฮงเลย โอเคครับ แป๊บหนึ่ง รีดเอาน้ำมันออกแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อย ตักออกเลย แหม น่ากินขนาดครับ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ครับ นี่ครับ น่ากินขนาดเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โรยด้วยกระเทียมที่เราเจียวตะกี้นะครับ ระวังนะครับ กระเทียมจะไปให้มันไหม้ ไหม้มันจะขมนะครับ นี่ครับ โรยเพื่อความสวยงาม อ๋อ ครับ น่ากิน น่ากินครับ ครับผม นี่ครับ มันต้องกับน้ำเก๊กฮวยวุ้นๆ นะครับ อันนี้เน้นกับแกล้มนะครับ แต่กินกับข้าวนึ่งก็ลำนะครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่เหมาะขนาดเลย นี่ โอ้โห เดี๋ยวรีวิวพอนะครับ นี่ครับ นี่ หอมครับ หอมบ่าแขว่น เหมาะขนาด นี่ครับ ชัดๆ โอ้โห ฟังเสียงก่อนครับ กรอบครับ หมักไว้คืนนะครับ มันจะเข้าเนื้อครับ เนี่ย กิ๋นกับกระเทียมเจียวนะครับ เหมาะครับ เหมาะ เข้ากั๋นดีมากครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นเลยนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมนะครับว่าเมนูหน้าเฮาจะมีอะหยัง กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นใหม่เนาะครับเนาะ ครับ